ต้องถามนะครับว่าทำไมช่วงนี้ผมไม่ค่อยอัพคลิป Minecraft เท่าไหร่นะครับเพราะว่า ตอนนี้นี่คอผมอักเสบนะฮะอักเสบมาก นะฮะ แถมเป็นหวัดนะฮะเสียงไม่หายหมดเลยครับ ผมบอกไว้เลยครับ เสียงหายครับ อ่าเรามาสร้างโลกใหม่ดีครับโหมดเอาชีวิตรอดครับ สร้างสรรค์เอาชีวิตรอดดีกว่าครับ hardcore มันหนักไปนะ เอาไว้นี่ครับเราจะตั้งชื่อโลกว่า ไม่ ได้ เอ้ยไม่ ไม่ น่าจะ ไม่ ปลิว ชื่อโลกเหี้ยมาก ทนทนทนเอาหน่อยนะฮะเพราะว่า หลังจากคลิปนี้ออกไปผมคงงดงดงดอัพคลิปสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะก็ต้อง ขอ กล่าวไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ อ่ามีคนบอกว่าผมไม่พยายามพูดอะไรให้มันตลกนะฮะ หรือว่าผมมันพูดไม่ตลกนะฮะ เสียใจว่าสัตว์ นะฮะโอเคไปต่อ กำลังหลุดโลกกำลังสร้างภูมิประเทศ คือ ตอนนี้นี่เป็นเวลาประมาณหกนาฬิกานะฮะหรือไม่ก็ตีห้ากว่าเนี่ยนะครับ ผมมานั่งอัดนะฮะในวันวาเลนไทน์นะฮะ เนื่องจาก ไม่มีอะไรทำนะฮะวันวาเลนไทน์นะฮะ โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย เร็วครับ อ่าหลังจากที่เราจะเริ่มต้นใหม่ใน ไอ ดี แท้นะฮะ ผมก็ได้ทำการอะไรวะ เปลี่ยน skin ใหม่นะฮะโอ้โห หล่อสัตว์ว่ะ เนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่หาไม้ดีกว่าครับ สิ่งที่ผมต้องการก็คือเนื้อหมู เนื้อหมูเนื้อหมูติดมันติดมัน เนื้อหมูเนื้อหมู โอ้ย <coughs> ดูนี่ดิครับ <coughs> ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบ texture pack นี้นะฮะ เดี๋ยวใครอยาก ลงลงก็ request เข้ามาแล้วกัน ไม่ว่าคุณจะใช้ ไอ ดี แท้หรือ ไอ ดี เถื่อนนะฮะผมสอนได้หมดนะฮะ ในคลิปเดียวเลยนะฮะ ก็ ใครอยากลงเป็นก็ request เข้ามานะฮะ ตัดไม้แป๊บ อาหาร อาหารอยู่ไหน มีน้ำตกด้วย ผมว่าเราน่าจะข้ามไปสร้างบ้านตรงนู้นแล้วล่ะ อืม อ้าวฝนตกวะเนี่ย ทุย ไม่ได้ตก โอเค ทนหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นี่ผมไม่รู้จะทำเหี้ยอะไรแล้วนะฮะ คือเจ็บคอจริงนะครับ มันเจ็บมากนะฮะ อาหารไม่คิดจะมีให้กู เวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่ก็คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง นะฮะ แกะ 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 ขาแกะครับ ขาแกะครับ สวัสดี เราเป็นเพื่อนนายนะ Hey you I'm friendly I'm friendly Hey I'm friendly I'm friendly I'm friendly นี่ ดูอะไรเหรอ ดูอะไรของมึงไอ้เหี้ย ในมือมีเป็นไม้ เฮ้ย ไม่ได้แดกกูหรอกครับ ผมไม่รู้ว่าจะใส่ซาวด์แทร็กที่อะไรดีนะฮะ ผมไม่รู้ว่าจะใส่เพลงหรือเปล่านะ ถ้าคลิปนี้ออกไปผมคงใส่เพลงแหละ หรือไม่ก็ไม่ใส่ โอ้โห แกะตึม อืม นี่มันแดน แดน แกะนี่ว่า โอ้ สีเทาก็มีนะ เตียงจะพับให้สีเดียว สี สีเดียว อ๋อ เหี้ย ไอ้กูถึกจังวะ เอาล่ะ ไม่ได้ใช้ดาบ เออ เนื้อไหน เนื้อจ้า เนื้อจ้า โอเค ผมไปตัดไม้ต่อนะฮะ คือการอยู่รอดนะ ครับไอ้นี่ก่อน ขวานนะ ขวาน ผมว่ารอดตั้งแต่เกิดเลยนะเนี่ย โอ้โห ลงเสียงนี่หายหมด ไอ้ข้างล่าง ไอ้ตรง four alone ได้ไม้นี่มันด่ากูเปล่าวะ แม่งบอกเพิ่งจะได้ไม้ กูตัดมาตั้งเยอะแล้วเนี่ย เท่าไหร่วะ สิบสี่นะฮะตัดต่อไป ตัดต่อไป ตัดต่อไปก็ไม่มีเท่าไหร่ สิบเอ็ดอ่า ถ้าจะถามว่าคอมผมสเปคเท่าไหร่นะฮะ ผมก็บอกไว้ตรงนี้เลยนะฮะว่าก่อนอื่นคอมเนี่ย จี เอ็กซ์ สี่สี่ศูนย์ นะฮะ คอม โน้ตบุ๊ก GeForce นะฮะ GeForce อะไรนี่แหละ ลืมแล้วนะฮะ การ์ดจอนะฮะ ตอนนี้ที่ผมใช้เล่นก็คือโน้ตบุ๊กนะฮะ คอมผมจะเอาไว้ใช้เล่นเกมที่สเปคสูงๆมากกว่านะฮะได้โคแล้วได้แล้วว่ะ ขุดไปเจอเหล็กนี่ นี่ทำไมเปิดมามันดวงดีแบบนี้วะเนี่ยผมพยายามจะไม่อัดนานนะฮะ โซนี่เวกัสผมมันเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ แต่ก่อน render มันเร็วอยู่ ตอนนี้มันโคตรช้าเลยนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหี้ยอะไรเหมือนกัน ขุดต่อไป ขุดต่อไป โอ้ ตอนนี้เริ่มไม่ไหวนะ ผมว่าผมมีความคิดว่ะ บอกเลย สร้างบ้านแม่งตรงนี้ไปเลยครับ มันจะได้ไม่เปลืองไม้นะฮะ เออว่ะ ใช่ เราเพิ่งเริ่มต้นเราก็สร้างตรงนี้ไปก่อนนะ บันไดก็มีพร้อมแล้วเนี่ย เอาเยี่ยมเลย ลุกมาครับ สร้างบ้าน สร้างบ้าน ขุดต่อไป เราต้องทำเป็นห้องไปด้วยนะ เล็กๆหน่อยแล้วกัน พังพัง แล้วก็ ทำการ ครับ ที่ขุดมาเหมือนเดิม ผมไม่แน่ใจนะว่าผมพูดเยอะหรือเปล่านะ เพราะว่าเสียงผมมันไม่ค่อย เอ้าเหมืองครับ วู วู จะเพิ่งทำอะไรนะ ตอนนี้เรายังไม่ เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามานะฮะ โอ้โห ขุดมาแป๊บเดียวเจอเหมืองแล้วครับ โคตรโชคดีเลยนะฮะ ก็ จะมืดแล้ว what the fuck ถอด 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 ถอดด่วนด่วน ปัก ปัก โอเค ตอนนี้ผมปิดกั้นนี่ไว้ก่อน โอเค เสร็จแล้ว ประตู ประตูอยู่ไหน ประตูอยู่ไหน ประตู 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 โอ้ เดี๋ยวจะตายห่าแล้ว โอ้ นี่ประตู ประตู ประตู เป็นไงล่ะจ๊ะ อ้าว เนี่ยตันประตู โอเค เรียบร้อย เนี่ย ก็เรียบร้อยกันไปนะ ต่อมาเราจะมาทำการ ทอดเราปักไว้เยอะไหม ไม่ค่อยเยอะเลยว่ะ ผมต้องเลือกที่วางนะฮะ โอเค จัดมา แล้วก็เอาไอ้นี่ โอเค ใส่เข้าไป นี่ แล้วก็คราฟ สิ่งที่เรียกว่าเตาเผานะครับ แล้วก็วาง โอ้ยเหี้ย กล่องมาด้วย นะจ๊ะ อืม แล้วก็ไอ้นี่เลยครับ ขนแกะครับ เราจะมาทำเป็นเตียงนะฮะ ตรงนี้แล้วกันเนี่ย โอเค แดกมาก โอเคเสร็จเก็บครับ เอาเหี้ยลืม แม่งติด เฮ้ยทุบไม่ทุบก็ได้นี่ เออ จบไหม จบจบไหม เวียนหัวแล้วว่ะ จัดให้ ไดมอนด์เป็นคนเสีย เจอโคอีกแล้ว แม่ง เอ้ยเอ้ยอันนี้มันทุบไม่ได้ทุบไม่ได้ โอเคเก็บไป ให้เรียบร้อย นะฮะก็ ผมเวียนหัวแล้วเนี่ยมันเท่ากันไหมสรุป จบไหม โคยแล้ววะ โอ้ยสัตว์ อืม โอเค โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ผมไม่รู้ว่ามันกี่นาทีนะฮะ แต่ยังไงผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะผมก็สร้างบ้านนะฮะ แล้วก็หาของ ได้เยอะเลยนะฮะ ก็ เอาไปดูวิวข้างนอกแล้วตัดคลิปดีกว่าวะ อ๋อ สำหรับวันนี้นะฮะผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะผมกับสกินโง่ๆนะฮะ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ